ล้างตู้เย็นกันดีกว่าวันนี้จะบอกว่าตู้เย็นตอนนี้คือเขอะมากกลิ่นน้ำส้มสายชูก็คือเต็มตู้เย็นเลยที่แจมใช้ดองหัวไชเท้าอ่ะวันนี้ก็คือเก็บของทิ้งให้หมดเลยที่แจมชอบกินเหลือชอบมายัดไว้ในตู้เย็นสุดท้ายกินไหมฮือมันก็เลยกลายเป็นตู้เย็นสภาพเนี้ยนี่แหละแล้วแจมเชื่อเลยนะว่าทุกคนต้องเป็นไอเรามันคนขี้เสียดายของอะแม่หัวไชเท้าดองไว้ก็ไม่ได้กินเนี่ยพวกผักที่หั่นไว้แล้วกินไม่หมดใช่ปะก็เอามาใส่ไว้ในตู้เย็นสุดท้ายก็ไม่ได้ไปทำอะไรทิ้งอีกแล้วโยเกิร์ตอันนี้ก็เหมือนจะหมดอายุแล้วทุกคนซื้อมานานทิ้งเลยละกันคราวหน้าจะซื้ออะไรมาใส่ตู้ต้องคิดดีๆซะแล้วแต่บางทีเราอยากกินอะไรนิดเดียวใช่ปะแต่มันมาเยอะแล้วก็เอามาแช่ตู้เย็นนี่แหละคือบางอย่างเขาไม่ได้แบ่งขายไงหรือมาทีนึงก็มาถุงใหญ่เลยนี่แหละสาเหตุที่ทำให้ตู้เย็นรกเอามาแกะทุกอย่างเอาไปล้างไปขัดใหม่กันทุกคนไอ้ส้มก็นอนดูเฉยๆไม่ช่วยแม่เลยงานหนักเลยวันนี้ส่วนตู้เย็นก็ถอดปลั๊กไว้ทุกคนรอน้ำแข็งละลายแข็งก็คือเกาะกันเป็นปึกเลยอะเอามาทำการเตรียมสไลด์เตรียมล้างเลยค่ะบีบสไลด์ลงไปเยอะๆเลยเอางี้นะมีใครเรียกน้ำยาล้างจานว่าสไลด์เหมือนแจมไหมคือคำนี้เด็กยุคใหม่เขาเรียกกันอยู่ไหมหรือว่าคำว่าสไลด์นี่มันโบราณไปแล้วเนี่ยก็ไม่เป็นไรเราก็ถือว่าเราเป็นเด็กยุคเก่าละกันอามาค่ะทำการถูให้สะอาดเอี่ยมเลยคืออย่างที่แจมเคยบอกไปหลายๆคลิปว่าไม่ชอบล้างจานอะไรพวกนี้ใช่ปะอะไรที่เราไม่ชอบมักจะได้ทำบ่อยๆเหมือนแบบเกลียดอะไรได้อย่างนั้นนะแบบนั้นเลยแต่ตู้เย็นเนี่ยนานๆล้างทีก็ไม่เป็นไรชอบหน่อยละกันแล้วบ้านเพื่อนๆน่ะล้างตู้เย็นกันบ่อยไหมอยากรู้เหมือนกันว่าปีนึงควรล้างกี่ครั้งหรือว่าล้างทุกเดือนหรือว่ารอเลอะก่อนค่อยล้างของแจมใช่ปะพอมันเลอะค่อยล้างเพราะว่าการล้างตู้เย็นงานยากงานหยาบเลยทุกคนเอ้ยมันทั้งต้องเคลียร์ของออกล้างใหม่หมดเคลียร์น้ำแข็งหลายเรื่องหลายราวเวอร์จะบอกว่าเคลียร์ตู้เย็นทีนึงอะเหนื่อยเอาเรื่องอยู่นะเนี่ยแล้วนั่นไอ้เงินไปทำอะไรเนี่ยลงมาเหอะลูกแม่ก็เปิดประตูให้แล้วไหมอะตอนนี้แจมปล่อยพวกไอ้ส้มออกไปได้นะทุกคนดูไอ้เงินดีขัดใจแม่มากเลยอะดูนู่นพี่ฟ้านอนเล่นอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะไม่สนใจพวกไอ้ส้มแล้วมาล้างตู้เย็นต่อกันดีกว่าคนที่ชอบอยู่ติดห้องก็มีอยู่คนนึงก็คือทองทองทองลูกแม่เนี่ยเป็นเด็กดีที่สุดในโลกเลยพวกไอ้ส้มตอนนี้ก็คือถูกใจเขาแหละตอนนี้แจมเปิดประตูให้ออกแล้วถึงไม่เปิดนางก็ปีนออกได้อยู่ดีอะเลยเปิดให้รู้แล้วรู้รอดไปแต่ว่าไม่ได้นะพวกนางรู้เรื่องเดินกลับได้เองก็สบายใจหายห่วงว่านางไม่ได้ไปไหนไกลนอนอยู่ตามต้นไม้แถวนี้เลยทุกคนไปไหนได้ไม่เกินเมตรนึงรอเรียกนางนะเดี๋ยวนางก็เดินมาพอเล่าเรื่องไอ้ส้มไปมาก็คือล้างเสร็จแล้วนะตอนนี้เอาไปใส่ตู้เย็นกันเลยในห้องแจมช่วงนี้ก็รกๆหน่อยนะอะไรกระจุกกระจิกเต็มไปหมดเลยก็ไม่รู้เดี๋ยวได้ฤกษ์ได้ยามจัดห้องใหม่อีกแล้วทุกคนรอดูเลยตั้งใจจะเปลี่ยนมุมตรงเครื่องแป้งใหม่ด้วยจะมาทำคลิปให้ดูนะมีใครรอดูบ้างมีคนตามคลิปแต่งห้องกันเยอะเลยคิดถึงกันใช่ไหมล่ะเดี๋ยวรอได้เลยค่ะแจมจัดให้ทุกคนนะ
เนี้ย ไอ้ มา อะไร แล้ว แหละ ก็ มี กิน และ พวก น้ำ อ่ะ เนี่ย ปะ คือ หรือ อย่าง เพราะว่า คือ แต่ทุกคน แล้ว คน ห้อง พวก เพราะว่า ก็ แจม ไก่ ไป ออก มา ไป ด้วย เห็น รัก